สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Newsroom กับผมกุลพัฒน์เพิ่มพูนเช่นเคยนะครับ ข่าวดีสำหรับลูกหนี้นะครับเพราะว่าบัดนี้พระราชบัญญัติทวงถามหนี้พ.ศ. 2558 นั้นเริ่มมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมานะครับ โดยประโยชน์ของร่างพรบฉบับนี้นะครับก็เพื่อที่จะลดปัญหาที่จะสร้างความเดือดร้อนในสังคมครับโดยเฉพาะปัญหาการทวงถามหนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวลูกหนี้ถูกทวงหนี้ด้วยความรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ ทางเลขาธิการสำนักอบรมศึกษากฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภานะครับนายสราวุธเบญจกุลนะครับอธิบายว่าพรบนี้เนี่ยมีสาระสำคัญนะครับที่การกำหนดแนวปฏิบัติของผู้ประกอบกิจการทวงหนี้และก็บทลงโทษผู้ฝ่าฝืนพรบนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีกฎหมายไหนที่กำกับดูแลโดยตรงนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับสาระสำคัญของตัวกฎหมายฉบับนี้กันนะครับว่ามีการห้ามอะไรไว้บ้างนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องของการผู้ที่ประกอบธุรกิจทวงถามหนี้นะครับจำเป็นจะต้องมีการจดทะเบียนหรือว่าขึ้นทะเบียนนะครับประกอบธุรกิจทวงถามหนี้ครับที่สำคัญเนี่ยเวลาไปทวงหนี้นะครับจะต้องมีการแสดงบัตรประจำตัวผู้ทวงถามหนี้ให้กับลูกหนี้ดูด้วยแล้วก็มีการระบุด้วยนะครับว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐนั้นไม่สามารถที่จะไปประกอบธุรกิจทวงถามหนี้หรือว่าไปทวงถามหรือจะเป็นการสนับสนุนการทวงถามหนี้นะครับที่ไม่ใช่หนี้ของตัวเองนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับที่มีการกำหนดเอาไว้นะครับก็คือว่าห้ามผู้ทวงถามหนี้เนี่ยไปติดต่อบุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่ลูกหนี้นะครับเพื่อทวงหนี้ก็คือ ต้องติดต่อกับลูกหนี้โดยตรงเท่านั้นนะครับเว้นแต่ว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยลูกหนี้มีการกำหนดไว้ให้สามารถที่จะไปทวงถามได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสถานที่ฮะ สถานที่ในการไปทวงถามหนี้นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาคือบางทีไปทวงถามในที่ที่ไม่เหมาะไม่ควรนะครับทำให้เขาขายหน้าเกิดขึ้นพรบบอกไว้ชัดเจนนะครับว่าต้องติดต่อในสถานที่ที่ลูกหนี้ระบุไว้ครับ แต่ถ้าติดต่อไม่ได้ล่ะก็สามารถที่จะไปติดต่อได้ยังภูมิลำเนาถิ่นที่อยู่หรือสถานที่ทำงานของลูกหนี้ครับนี่จะเป็นจุดสุดท้ายนะครับแต่ว่าจุดแรกต้องเป็นสถานที่ที่ลูกหนี้แจ้งไว้ก่อนครับเรื่องของเวลาก็มีการระบุไว้ชัดเจนนะครับเวลาในการทวงถามหนี้นะครับถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับจะทวงถามได้เฉพาะเวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มครับแต่ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับจะมีการระบุไว้ว่าให้ทวงได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าเหมือนกันแต่ไม่เกิน 6 โมงเย็นหรือ 18 นาฬิกานอกจากนั้นเนี่ยยังมีการระบุเรื่องของจำนวนครั้งนะครับในการทวงถามด้วยนะครับว่าจะสามารถทวงถามได้วันละกี่ครั้งซึ่งเดี๋ยวจะมีการกำหนดตัวเลขออกมาในภายหลังนะครับ ข้อห้ามต่างๆนะครับยังมีอีกหลายข้อนะครับที่มีการห้ามไว้ในเรื่องของการทวงถามหนี้นะครับอย่างเช่นการห้ามข่มขู่ห้ามใช้ความรุนแรงซึ่งจะไปสร้างความเสียหายแก่ร่างกายทรัพย์สินชื่อเสียงของลูกหนี้หรือว่าผู้อื่นนะครับ ห้ามใช้ข้อมูลเท็จนะครับไม่ว่าจะอ้างชื่อข้อมูลสัญลักษณ์ที่เป็นเท็จในการทวงถามหนี้ที่สำคัญคือห้ามเก็บค่าใช้จ่ายใดๆในการทวงหนี้เกินอัตราที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของโทษกันบ้างนะครับโทษนั้นมี2ส่วนนะครับโทษส่วนหนึ่งก็คือโทษปกครองนะครับจะมีการปรับสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทนะครับหรือว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือโทษทางอาญาครับโทษทางอาญาเนี่ยเริ่มต้นต่ำสุดก็คือจำคุก1ปีปรับไม่เกิน 100,000 หรือทั้งจำทั้งปรับส่วนโทษสูงสุดของอาญาก็คือจำคุก5ปีปรับไม่เกิน 500,000 หรือทั้งจำทั้งปรับครับยกตัวอย่างอย่างเช่นการทวงนอกเวลานะครับอันนี้จะปรับไม่เกิน 100,000 บาทครับแต่ถ้าเป็นการใช้กำลังใช้ความรุนแรงใช้การข่มขู่นะครับบอกว่าโทษสูงสุดเลยครับปรับไม่เกิน 500,000 จำคุกไม่เกิน5ปีหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ บรรดากฎหมายทั้งหมดทั้งปวงที่ออกมากับพรบฉบับนี้นะครับทางคุณสราวุธก็เชื่อนะครับว่าน่าจะช่วยลดปัญหาการทวงหนี้ที่ไม่เป็นธรรมแล้วก็ปัญหาต่างๆที่ตามมาในภายหลังได้ครับลองไปฟังดูครับ
คือว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ของรัฐเองไปทวงหนี้ด้วยเนี่ยอันนี้กฎหมายห้ามและมีโทษรุนแรงแล้วเนี่ยก็จะช่วยป้องกันอันหนึ่งนะครับ ประการที่2ก็คือว่าถ้าคุณไปใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นเนี่ยกฎหมาย กำหนดไว้เลยว่ามีโทษทางอาญาแล้วนอกจากนี้เนี่ยการกำกับดูแลเนี่ยมีคณะกรรมการกำกับดูแลการทวงหนี้ด้วย ซึ่งการจะประกอบกิจการทวงหนี้ต้องขึ้นทะเบียน ฉะนั้นก็จะมีมาตรการในการกำกับควบคุมดูแล ถ้าคุณอยากจะประกอบธุรกิจลักษณะอย่างเงี้ย คุณก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเคารพกฎหมายแล้วก็
ผู้เชี่ยวชาญด้านการทวงหนี้ยังแนะนำนะครับว่าภายหลังจากที่พรบฉบับนี้มีผลบังคับใช้ผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้นะครับเป็นผู้ที่ประกอบธุรกิจทวงหนี้รวมถึงตัวลูกหนี้เองนะครับจะต้องไปศึกษาข้อปฏิบัติและก็สิทธิ์ต่างๆซึ่งเกี่ยวข้องกับการทวงหนี้ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไปครับ วันนี้หมดเวลาของ Newsroom แล้วครับผมกุลพัฒน์เพิ่มพูนลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ